อบจ.กาฬสินธุ์พัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านสุขภาพ To Be Number One ประเภทชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแปน ภายในงานจัดให้มีการลงนามถวายความอาลัย และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวง และมีการแสดงสรภัญญะ การแสดงจากโรงเรียนฟ้าแดดสงยางวิทยาคาร การมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่น การออกบูธขายสินค้าจากชุมชน และการระดมฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
รพ.สต.โฮมสุขโฮมบ้านเฮาก็คือร่วมแม่นบ่ค่ะร่วมทุกอย่างไข่มุกก็บอกว่านโยบายมีแก้เจ็บแก้จนแก้เจ็บนี่ก็คือการให้บริการในระดับรพ.สต.ต้องดี รวดเร็ว ทันการ ให้พี่น้องได้รับบริการทุกรายการหากเข้ามาพบคุณหมอรพ.สต. 3 ปีที่ผ่านมาค่ะได้แก้ไขปัญหาอยู่2เรื่องหลักๆเรื่องที่1เนี่ยก็คือเรื่องของคน คนบ่พอก็ได้เติม เจ้าหน้าที่บุคลากรคุณหมอพยาบาลผู้ซอยมากไข่มุกก็เลยเติมเรื่องคนของมาให้เรื่องคนมาทำงานในพื้นที่ค่ะ2เข้ามาแล้วมื้อนี้ได้เห็นแล้วก็จะได้แจ้งเลยค่ะ อันดับแรก กายภาพแปลว่าตานี่มองไปปุ๊บนี่ต้องฮู้ว่ามาแล้วเปลี่ยนแปลงแบบใดไข่มุกให้ทุกรพ.สต.เปลี่ยนโฉมแปลว่าต้องสะอาดสะอ้าน มาตรฐานการให้บริการไข่มุกก็เลยบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ต้องพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ ก็อยากให้คุณหมอเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมยาม พี่น้องประชาชนมื้อนี้เลยได้จัดเรื่องของกระเป๋าอสม.มาให้ sample ก่อนดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ไข่มุกอยากมาเว้าต่อก็คือ มารับฟังความในใจปัญหาของพี่น้องว่าพี่น้องนี่อยากให้เฮ็ดอีหยังบ้างจะเฮ็ดเป็นศูนย์เหมือนแบบว่าศูนย์โฮมสุขซึ่งกิจกรรมนั้นจะมีอะไรคาราโอเกะร้องได้ทุกช่วงวัยค่ะผู้ใดอยากเต้นบาสโลกก็เต้นอยากให้มีสังคมของการแลกเปลี่ยนหลายๆเรื่องร่วมกันเล่าสู่กันฟังจะเฮ็ดเป็นคาเฟ่วัยเก๋าอยู่ในกิจกรรมศูนย์โฮมสุขจะพยายามผลักดันโครงการนี้เกิดขึ้นซึ่งมื้อนี้ไข่มุกก็จะมาคุย เป็นกลุ่มย่อยในเรื่องของการรับฟังปัญหาในพื้นที่ค่ะและก็จะไปเฮ็ด ซอยเหลือในพื้นที่ถนนหนทางหม่องใดที่ยังต้องการให้อบจ.ไปซอยแหล่งน้ำตรงใดหรือว่ามีอิหยังที่เป็นภาพรวมใหญ่ๆที่อบจ.กาฬสินธุ์จะลงมาซอยได้